กราบสวัสดีคุณผู้ฟังทางบ้านทุกท่านนะครับขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการนาคาทำนายดวงกับช่องหัวใจนาคานะครับซึ่ง อี พี นี้จะเป็นการวิเคราะห์ทำนายดวงชะตาของชาวสิบสองลัคนาราศีให้กับคุณผู้ฟังทางบ้านในเรื่องการงานการเงินสุขภาพและเรื่องของความรักนั่นเองนะครับสำหรับคำแนะนำในการรับฟังคลิป อี พี นี้ได้จัดทำขึ้นเพื่อวิเคราะห์พื้นดวงชะตาของชาวสิบสองราศีโดยการวิเคราะห์จากดวงดาวที่ลอยอยู่บนท้องฟ้าในขณะนี้ซึ่งอาจจะมีเรื่องราวที่ดีและเรื่องที่ควรระมัดระวังส่วนความโชคดีโชคร้ายจะมากจะน้อยนั้นก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมของแต่ละท่านในตอนเกิดซึ่งจะมีผลแตกต่างกันออกไปและในพื้นดวงเกิดของแต่ละคนนั้นว่ามีดาวอะไรไปตกภพอริมรณะวินาศไหมในทางทักษาจรของแต่ละท่านมีดาวอะไรเป็นกรากินีหรือว่าเป็นโลกาวินาศจรในทางมหาพูดหรือเปล่าซึ่งตรงนี้ก็จะมีผลต่อดวงชะตาของชาวสิบสองราศีเป็นอย่างมากนะครับ สำหรับคนที่รู้ลัคนาของตนเองก็ให้ดูลัคนาเป็นหลักนะครับหรือคุณผู้ฟังทางบ้านท่านใดที่รู้ราศีของตัวเองก็ดูราศีประกอบเพื่อความแม่นยำมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งลัคนานั้นจะมีผลต่อชะตาชีวิตคนเราตั้งแต่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปส่วนราศีนั้นจะมีผลประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปหากคุณผู้ฟังทางบ้านท่านใดสนใจให้ช่องหัวใจนาคาของเราตรวจเช็คดวงชะตาให้กับคุณผู้ฟังทางบ้านสามารถแอดไลน์เข้ามาตาม ไอ ดี ไลน์ที่ขึ้นให้บนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับหรือหากคุณผู้ฟังทางบ้านอยากจะร่วมกิจกรรมสนุกๆประจำเดือนพฤศจิกายนกับกิจกรรมตรวจเช็คหาลัคนาที่ถูกต้องให้กับคุณผู้ฟังทางบ้านไปแบบฟรีๆโดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับเพียงแค่คุณผู้ฟังทางบ้านแชร์คลิปที่ท่านกำลังรับชมอยู่ขณะนี้ไปยังกลุ่มใน Facebook สาม กลุ่มพร้อมกับกดปุ่มติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วคอมเมนต์เข้ามาหลังจากที่คุณผู้ฟังทางบ้านทำตามนี้เสร็จแล้วให้คุณผู้ฟังแอดไลน์เข้ามานะครับเราจะมีแอดมินทำการตรวจเช็คหาลัคนาให้กับคุณผู้ฟังทางบ้านไปแบบไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับเอาละครับก่อนที่เราจะไปรับฟังเนื้อหาสาระดีๆภายในคลิปอยากจะขอกำลังใจจากคุณผู้ฟังทางบ้านช่วยกันกดปุ่มติดตามกดไลค์กดแชร์และก็รูปกระดิ่งใต้ข้างล่างคลิปนี้คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยเป็นกำลังใจให้กับช่องหัวใจนาคาของเราไปด้วยกันนะครับเอาละครับสำหรับ อี พี นี้ก็เป็นของชาวลัคนาราศีสิงห์พื้นดวงโดยทั่วไปชาวลัคนาราศีสิงห์มีดาวพระอาทิตย์เป็นดาวประจำตัวในเดือนพฤศจิกายนนี้ดาวพระอาทิตย์ได้ไปสถิตอยู่ที่ภพสหัชชะแต่ในช่วงของวันที่หนึ่งไปจนถึงวันที่แปดพฤศจิกายนนั้นดาวพระอาทิตย์ได้ไปอยู่ที่ตรียางของดาวพระเสาร์ติดพิษคุดช่วงนี้ชาวราศีสิงห์ต้องระมัดระวังปัญหาด้านสุขภาพเรื่องของโรคกระดูกโรคสายตาระมัดระวังเรื่องของคดีความไว้ด้วยนะครับมีหนำซ้ำดาวพระอาทิตย์มาอยู่ที่เรือนภพสหัชชะอยู่ร่วมกับดาวพระอังคารเป็นคู่ศัตรูกันดาวพระอังคารมาจากเจ้าเรือนภพกัมมะอันนี้ต้องระมัดระวังการมีปัญหาจากการทำงานอาจจะมีอุปสรรคปัญหาเกิดขึ้นได้รวมไปถึงเรื่องของเพื่อนสนิทคนใกล้ชิดช่วงนี้อาจจะเจอการทะเลาะเบาะแว้งโดยเฉพาะเรื่องที่มาจากการทำงานนะครับดาวพระอังคารยังหมายถึงเจ้าเรือนภพพันธุอีกหนึ่งเรือนช่วงนี้นะครับในเรื่องของครอบครัว ญาติพี่น้องคนใกล้ชิด หรือปัญหาเรื่องของบ้านที่พักอาศัย ช่วงนี้ต้องระมัดระวังการมีปัญหาไว้ด้วยนะครับ พอหลังจากวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนเป็นต้นไป ดาวพระอาทิตย์จะย้ายมาอยู่ที่เรือนภพพันธุ อยู่ร่วมกับดาวพระพุธ แต่ก็มีดาวพระราหูที่เป็นเจ้าเรือนภพปัตตนิเล็งมาที่เรือนภพพันธุนะครับ ช่วงนี้ชาวลัคนาราศีสิงห์หากทำงานร่วมกับใคร หรือทำงานแบบมีคู่หุ้นส่วน มีการทำสัญญาอะไรเกิดขึ้นก่อนหน้านี้ ช่วงนี้มีเกณฑ์จะเกิดปัญหาติดขัดได้ รวมไปถึงมีเรื่องให้หนักอกหนักใจ มีเรื่องให้ต้องแตกหักกันด้วยนะครับ และดาวพระอาทิตย์นั้นมาเจอดาวพระราหู เป็นคู่สุริยคาต ดาวพระราหูเป็นเจ้าเรือนภพปัตตนิยังหมายถึงคนรักคู่ครองด้วย ช่วงนี้ต้องระมัดระวังเรื่องของคนรักไว้ให้ดีนะครับ และนอกจากนี้ก็ยังหมายถึงเรื่องของคู่สัญญาคู่กรณี ส่วนในเรื่องของข้อดีนั้นคือดาวพระศุกร์ที่เป็นเจ้าเรือนภพกรรมะที่แปลว่าการงานจริงๆเนี่ยไปอยู่ที่เรือนภพปุตตะแล้วนะครับ ถึงแม้คุณจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการงาน ผมมองว่าช่วงนี้นะครับคุณมีโอกาสที่จะได้เคลียร์ปัญหาอะไรบางอย่าง เพื่อที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้ด้วย เพราะว่าดาวการงานจริงๆไปอยู่ที่เรือนภพค่อนข้างดี ช่วงนี้ผมก็มองว่าชาวลัคนาราศีสิงห์อาจจะต้องเผชิญกับปัญหาอะไรบางอย่าง เพื่อที่จะต้องเคลียร์สำหรับการเริ่มต้นใหม่ที่ดีกว่าเดิมด้วยนะครับ ส่วนดาวพฤหัสนั้นช่วงนี้ยังคงเดินโคจรถอยหลังมาอยู่ที่เรือนภพอรินะครับ ดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือนภพมรณะ มรณะมาอยู่อริแน่นอนนะครับ ในเรื่องดีคือช่วงนี้นะครับ ไม่ว่าอุปสรรคปัญหาหรือใครที่คิดร้ายคิดไม่ดีกับคุณนะครับ ตรงนี้ศัตรูอุปสรรคปัญหาต่างๆ จะแพ้ภัยตนเองไปในท้ายที่สุดนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวดีๆเข้ามาในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้เนาะ ส่วนเรื่องการเงินนะครับ ดาวพระพุธเป็นเจ้าเรือนภพลาภะที่แปลว่าโชคลาภเงินพิเศษเงินก้อนใหญ่ และก็ยังเป็นเจ้าเรือนภพกระดุมพระที่แปลว่ารายได้เงินประจำ ช่วงนี้ไปอยู่ที่ภพสหัชชะนะครับ และจะอยู่ยาวไปจนถึงวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน ช่วงนี้นะครับ ชาวลัคนาราศีสิงห์จะมีเกณฑ์ข่าวดี มีความโชคดีเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเข้ามา เพียงแค่ในช่วงของวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน ไปจนถึงวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน ช่วงนี้ดาวพระพุธโคจรไปติดพิษคุดอยู่ที่ตรียางของดาวพระเสาร์ช่วงนี้อาจจะต้องระมัดระวังเกณฑ์การมีปัญหาด้านการเงิน เรื่องของค่าใช้จ่ายเข้ามาอยู่บ้างนะครับ แต่ด้วยความที่ดาวพระพุธนั้นไปเสวยเทวีฤกษ์ช่วงนี้ก็ยังมีเกณฑ์มีความโชคดีในเรื่องของการหาเงินหารายได้เข้ามานะครับ ถึงแม้อาจจะเจออุปสรรคบ้างนะครับ ถ้ามองอีกมุมหนึ่งก็อาจจะเจอโชคลาภนะครับ แบบทุกขลาภอาจจะต้องเจอความทุกข์ หรืออาจจะต้องเจอเหตุเรื่องไม่ดีก่อนนะครับผม แต่พอหลังจากผ่านพ้นวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนเป็นต้นไป ดาวพระพุธจะเคลื่อนย้ายไปอยู่ที่ตียางของดาวพระพุธเอง ช่วงนี้ในเรื่องการเงินคุณจะมีความผ่อนคลายเข้ามามากขึ้นนะครับ เอาเป็นว่ารายละเอียดเชิงลึกในเรื่องของการงานการเงินสุขภาพความรักจะเป็นอย่างไรนั้น เราไปติดตามรับฟังในคลิปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ การงานชาวลัคนาราศีสิงห์มีดาวพระศุกร์เป็นเจ้าเรือนภพกัมมะนะครับในช่วงของวันที่หนึ่งไปจนถึงวันที่สามธันวาคมเนี่ยดาวพระศุกร์ยังคงสถิตอยู่ที่ภพปุตตะนะครับปุตตะในทางโหราศาสตร์เนี่ยนะครับแปลว่าการริเริ่มการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆช่วงนี้ชาวลัคนาราศีสิงห์มีเกณฑ์จะมีข่าวดีเรื่องของการเริ่มต้นนะครับในเรื่องของโปรเจกต์งานเข้ามาหลายๆคนหลายๆท่านนะครับถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีในเรื่องของการทำงานนะครับช่วงนี้ก็มีเกณฑ์ที่จะกลับมาคึกคักแต่ว่าในช่วงของวันที่หนึ่งไปจนถึงวันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนนะครับช่วงนี้ดาวพระศุกร์ไปอยู่ที่ตรียางของดาวพฤหัสติดพิษนาคการงานของชาวลัคนาราศีสิงห์ในช่วงของต้นเดือนอาจจะยังไม่ใช่ช่วงที่งานของคุณนั้นจะนิ่งสักเท่าไหร่นะครับช่วงนี้คุณอาจจะต้องเผชิญกับปัญหาความเครียดความวุ่นวายในเรื่องของเอกสารหรือว่าสิ่งต่างๆที่มันยังไม่ลงตัวในก่อนหน้านี้นะครับแต่พอหลังจากผ่านพ้นวันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนเป็นต้นไปนะครับดาวพระศุกร์จะเคลื่อนย้ายไปอยู่ที่ตรียางของดาวพระอังคารช่วงนี้นะครับคุณมีเกณฑ์การได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆแบบจริงๆนะครับเป็นช่วงที่คุณมีเกณฑ์ความสำเร็จเข้ามามีโอกาสได้เริ่มต้นงานใหม่ใครที่ต้องการสมัครงานหางานหลังจากวันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนเป็นต้นไปดวงการงานของคุณนั้นถึงจะเปิดแบบจริงๆนะครับช่วงนี้ดาวพระศุกร์ก็ไม่ได้ไปตกภพอะไรที่ไม่ดีนะครับไม่ได้ไปติดพิษคุดพิษนาคพิษสุนัขแต่อย่างใดเพราะฉะนั้นแล้วเรื่องการงานนั้นจะมีเกณฑ์ดีๆเข้ามาอย่างแน่นอนแต่ทีนี้นะครับที่เรือนภพกัมมะเนี่ยนะครับมีดาวพระราหูที่เป็นเจ้าเรือนภพปัตตนิมาสถิตอยู่ร่วมนะครับภพปัตตนิตรงนี้หมายถึงคู่กรณีคู่สัญญาคู่หุ้นส่วนชาวลัคนาราศีสิงห์ก่อนหน้านี้นะครับมีเกณฑ์ได้ทำอะไรกับหุ้นส่วนนะครับหรือว่าได้มีเกณฑ์การได้ทำงานร่วมอะไรกับคนอื่นนะครับในช่วงของวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนไปจนถึงสิ้นเดือนเนี่ยดาวพระอาทิตย์จะเคลื่อนย้ายไปอยู่ที่ภพพันธุอยู่ร่วมกับดาวพระพุธนะครับและดาวพระอาทิตย์อย่างที่บอกเลยก็เป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีสิงห์ด้วยช่วงนี้โดนดาวพระราหูที่เป็นคู่ศัตรูเล็งมานะครับชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยต้องระมัดระวังการมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งการไม่เข้าใจกันบางสิ่งบางอย่างกับคู่กรณีคู่สัญญาคู่หุ้นส่วนนะครับในเรื่องของการทำงานเนาะและมีดาวพระพุธที่เป็นเจ้าเรือนภพลาภะและภพกระดุมพระที่เป็นเรือนการเงินทั้งคู่เลยเนี่ยช่วงนี้นะครับอาจจะหมายถึงการงานตรงนี้จะมีเรื่องของผลประโยชน์ด้านการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันด้วยรวมไปถึงเรื่องของเอกสารหนังสือสัญญาอะไรบางอย่างที่เคยสัญญาไว้ไม่ว่าจะด้วยลายลักษณ์อักษรหรือว่าด้วยปากเปล่าเองก็ตามจากนี้ไปในช่วงเวลานี้นะครับมันมีเกณฑ์ที่จะมีปัญหาได้อย่างไรแล้วก็ค่อยๆพูดค่อยๆจานะครับหาข้อตกลงที่ดีร่วมกันดีกว่าเนาะนะครับและตรงนี้นะครับดาวพระอาทิตย์กับดาวพระพุธเนี่ยมาอยู่ที่ภพพันธุพันธุหมายถึงว่าบ้านที่ดินทรัพย์สินรถรานะครับช่วงนี้ก็ระมัดระวังการมีปัญหากับคนในครอบครัวนะครับหรือว่ารถราของท่านเองช่วงนี้ก็ควรตรวจเช็คความพร้อมให้ดีนะครับเรื่องของไฟฟ้านะครับอะไรต่างๆในรถนะครับแบตเตอรี่หลอดไฟนะครับเดินทางกลางค่ำกลางคืนในช่วงนี้ก็ยังไม่แนะนำเท่าไหร่เนาะนะครับในส่วนของตรงนี้นะครับก็ต้องระมัดระวังกันยาวๆไปจนถึงสิ้นเดือนเลยนะครับและสำหรับใครที่ไม่ได้ทำอะไรเกี่ยวกับการทำงานแบบมีคู่หุ้นส่วนเข้ามานะครับใครที่ตกงานอยู่เนาะนะครับก่อนหน้านี้อาจจะบ่นว่าหางานยากชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับใครที่อยากจะเริ่มต้นงานใหม่สิบเอ็ดพฤศจิกายนเป็นต้นไปคุณมีเกณฑ์ได้งานที่ดีเข้ามาอย่างแน่นอน การทำบุญเสริมดวงชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยนะครับมีดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนภพกรรมะที่แปลว่าการงานนะครับหากมีโอกาสชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยนะครับควรไปทำบุญโดยการหาโอกาสไปมอบสิ่งของเครื่องใช้จำเป็นให้แก่คนที่ขาดแคลนโอกาสนะครับได้แก่บ้านเด็กกำพร้าบ้านพักคนชราหรือคนที่เขาขาดแคลนโอกาสจริงๆเนี่ยนะครับไปมอบสิ่งของเครื่องใช้จำเป็นได้เลยนะครับอาจจะเป็นเสื้อผ้านะครับข้าวของเครื่องใช้อะไรต่างๆพวกนี้แหละนะครับไปบริจาคทำบุญตรงนี้ได้เลยเนาะนะครับหรือจะไปถวายเป็นน้ำดื่มให้กับพระภิกษุสงฆ์ก็ได้นะครับเพราะว่าดาวพระศุกร์เนี่ยนะครับจะเป็นดาวแห่งความสำเร็จแล้วนะครับและก็ยังเป็นดาวธาตุน้ำอีกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นหาโอกาสไปถวายน้ำดื่มซะนะครับน้ำดื่มเนี่ยนะครับควรลงท้ายด้วยเลขยี่สิบเอ็ดนะนะครับถ้าไม่เป็นจำนวนเงินก็ขอให้เป็นจำนวนขวดน้ำก็ได้ยี่สิบเอ็ดขวดได้จะยิ่งดีมากๆเลยนะครับเพราะว่านั่นคือกำลังของดาวพระศุกร์นั่นเองครับส่วนการกราบสักการะบูชาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับชาวลัคนาราศีสิงห์หากมีโอกาสควรไปกราบขอพรองค์พ่อพระพิฆเนศนะครับไปขอความสำเร็จในเรื่องของการงานได้เลยนะครับขอการเริ่มต้นใหม่ใครที่กำลังหางานเนี่ยขอให้คุณได้งานที่ดีเข้ามานะครับผม การเงินชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยนะครับมีดาวพระพุธเป็นเจ้าเรือนภพกดุมภะที่แปลว่ารายได้หลักนะครับและก็ยังเป็นเจ้าเรือนภพลาภะที่แปลว่าโชคลาภเงินพิเศษเงินเสริมช่วงนี้นะครับวาสนาการเงินของคุณนั้นในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้ดาวพระพุธไปสถิตอยู่ที่ภพสหัชชะไปจนถึงวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนช่วงนี้ชาวลัคนาราศีสิงห์ก็ยังมีเกณฑ์มีโชคเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเข้ามาอยู่นะครับโดยเฉพาะเพื่อนสนิทคนใกล้ชิดเนี่ยนะครับจะเป็นตัวช่วยในเรื่องของการหาเงินเข้ามานะครับและดาวพระพุธเนี่ยนะครับก็ได้ตำแหน่งมาตรฐานอุจจาภิมุขนะครับตรงนี้ก็ลองจากมหาอุดนะครับก็ยังถือว่าได้มาตรฐานที่ดีในทางโหราศาสตร์อยู่นะครับก็ยังมีเกณฑ์เรื่องราวดีๆในเรื่องของการหาเงินหารายได้เข้ามาแต่พอหลังจากผ่านวันที่เจ็ดพฤศจิกายนเป็นต้นไปนะครับไปจนถึงวันที่สิบสามพฤศจิกายนช่วงนี้ดาวพระพุธไปติดพิษคุดนะครับช่วงนี้ชาวลัคนาราศีสิงห์ก็มีเกณฑ์การสูญเสียเงินเข้ามาอยู่นะครับผมอาจจะหามาแล้วต้องจ่ายออกไปนะครับเก็บเงินไม่อยู่เงินรั่วไหลได้ง่ายแต่พอทีนี้หลังจากผ่านวันที่สิบสามพฤศจิกายนเป็นต้นไปดาวพระพุธจะเคลื่อนย้ายไปอยู่ที่ตรียางของดาวพระพุธเองและดาวพระพุธนั้นก็ไปเสวยเพชฌฆาตฤกษ์นะครับช่วงนี้ใครที่อยากจะทวงถามหนี้หรือว่าต้องการตัดสินใจอะไรแบบเด็ดขาดในเรื่องการเงินช่วงนี้ชาวลัคนาราศีสิงห์จะมีแรงมีกำลังนะครับในเรื่องของการหาเงินหาทองช่วงนี้ก็มีเกณฑ์ความสำเร็จเข้ามานะครับผมแต่พอหลังจากผ่านวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนเป็นต้นไปดาวพระพุธจะเคลื่อนย้ายไปอยู่ที่ภพพันธุนะครับช่วงนี้ชาวลัคนาราศีสิงห์ใครที่จะทำธุรกรรมเกี่ยวกับการเงินนะครับโดยเฉพาะเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ขายบ้านขายที่ดินหรือว่ารถราช่วงนี้ก็มีเกณฑ์ดีๆเข้ามานะครับหรือใครต้องการจะซื้อบ้านซื้อรถก็มีเกณฑ์ที่จะมีความสำเร็จเข้ามาเนาะนะครับยิ่งในช่วงของวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนเป็นต้นไปนะครับช่วงนี้ดาวพระพุธจะไปอยู่ที่ตรียางของดาวพระอาทิตย์เสวยราชาฤกษ์ช่วงนี้ชาวลัคนาราศีสิงห์มีเกณฑ์มีความโชคดีในเรื่องของการหาเงินเข้ามานะครับเพราะว่าราชาฤกษ์อย่างที่บอกเลยชื่อนะครับก็คือราชา ราชาทำอะไรก็สำเร็จอยู่แล้วนะครับใครที่ทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องของการเงินที่ต้องการหวังผลประโยชน์นะครับในเรื่องของการลงทุนการเก็งกำไรนะครับช่วงนี้มีโอกาสดีเข้ามานะครับในเรื่องของการเสี่ยงโชคลาภช่วงนี้ก็ถือว่ามีเกณฑ์เรื่องราวดีๆเข้ามานะครับแต่ก็อย่างที่บอกนะครับในทุกๆคลิปเลยผมก็จะพยายามพูดถึงแง่มุมดีๆเพื่อเป็นโอกาสแรงบันดาลใจที่อยากให้คุณผู้ฟังนั้นมีแรงสู้นะครับในการฮึดต่อเพื่อสามารถฝ่าฟันนะครับในช่วงนี้ไปได้นะครับอะไรที่เป็นเรื่องราวดีๆมีเกณฑ์ดีๆเข้ามาผมก็พยายามพูดให้กำลังใจคุณผู้ฟังแต่ในส่วนของเรื่องร้ายเรื่องไม่ดีเนี่ยนะครับอันนี้ผมก็ต้องบอกต้องแนะนำเหมือนกันเนาะเพราะว่าดวงคนเรานั้นนะครับทั้งเรื่องดีและไม่ดีเนี่ยมันสามารถมาพร้อมๆกันได้นะครับทีนี้นะครับในเรื่องราวที่ควรระวังเนี่ยนะครับผมคือในช่วงของวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนเป็นต้นไปดาวพระอาทิตย์กับดาวพระพุธเนี่ยจะเคลื่อนย้ายมาอยู่ที่ภพพันธุนะครับและช่วงนี้โดนดาวพระราหูเนี่ยเล็งมาต้องระมัดระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายเรื่องการเงินนะครับสำหรับใครที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของการกู้ยืมตรงนี้อย่างที่บอกก็มีเกณฑ์ดีเข้ามานะครับแต่ใครที่มีหนี้มีสินนะครับอยู่ก่อนหน้านี้แล้วนะครับช่วงนี้ปัญหาหนี้สินนะครับเรื่องของคดีความการเงินมันจะทำให้คุณนั้นเดือดร้อนหรือมีปัญหาได้โดยเฉพาะเรื่องของการทำงานนะครับมันจะทำให้คุณนั้นมีปัญหาเรื่องร้อนๆเข้ามานะครับโดยเฉพาะการเงินที่มาจากการทำงานช่วงนี้นะครับมันจะทำให้คุณนั้นรู้สึกมีเรื่องหนักใจเข้ามาและมีหนำซ้ำนะครับดาวประจำตัวคุณเนี่ยก็มาอยู่ที่เรือนภพพันธุพันธุหมายถึงบ้านที่ดินครอบครัวนะครับปัญหาตรงนี้มันก็จะมีมาเหมือนกันนะครับผมเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีสิงห์ในเดือนพฤศจิกายนนี้ต้องขอบอกว่าคุณจะมีเรื่องหนักอกหนักใจมีเรื่องให้เครียดค่อนข้างหลายอย่างหลายทางเลยนะครับคุณต้องแยกให้ออกระหว่างเรื่องดีนะครับโอกาสในการหาเงินมันก็มีโอกาสดีๆเข้ามาอยู่นะอันนี้นะครับอย่าเพิ่งปิดกั้นนะครับส่วนเรื่องที่ต้องระวังนะครับในเรื่องของการทำงานอุปสรรคปัญหามันก็อาจจะโผล่เข้ามาบ้างนะครับเรื่องของคนในครอบครัวนะครับอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ญาติผู้ใหญ่นะครับคนในครอบครัวตรงนี้นี่แหละนะครับอาจจะสร้างปัญหาเรื่องเดือดร้อนให้กับเราได้เนาะนะครับแล้วก็ดาวพฤหัสที่เป็นเจ้าเรือนปุตตะเนี่ยก็ไปอยู่อรินะครับระวังเรื่องของคนที่มีอายุน้อยกว่านะครับอาจจะเป็นลูกหลานเราก็ได้นะครับหรือว่าอาจจะเป็นคนที่มีอายุน้อยกว่าในที่ทำงานในที่บ้านช่วงนี้ก็อาจจะนำเรื่องปวดหัวเรื่องวุ่นวายใจนะครับมาให้คุณนั้นเครียดได้เช่นเดียวกันนะฮะยังไงผมก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวลัคนาราศีสิงห์ด้วยนะครับในส่วนของเรื่องอุปสรรคปัญหาที่คุณจะต้องเผชิญในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับอันนี้ผมพูดในเรื่องที่ต้องระวังนะครับอย่าเพิ่งเครียดไปนะครับอย่างที่บอกในช่วงต้นก็คือเรื่องราวดีๆในการหาเงินมันก็มีเกณฑ์ที่จะเข้ามาเช่นเดียวกันเนาะนะครับยังไงผมก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณผู้ฟังทางบ้านสู้ต่อไปในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับการทำบุญเสริมดวงชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยนะครับมีดาวพระพุธเป็นเจ้าเรือนภพการเงินหลักแล้วก็เป็นเจ้าเรือนโชคลาภวาสนาในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับถ้าเกิดดูในเรื่องของภพแล้วก็จะไปสู่ภพที่ดีมากขึ้นเพียงแค่มันจะมีปัญหาแอบแฝงเล็กๆน้อยๆทำให้คุณนั้นรู้สึกเครียดมีเรื่องกังวลมีค่าใช้จ่ายเก็บเงินไม่อยู่บ้างนะครับเพราะฉะนั้นแล้วหากมีโอกาสควรไปทำบุญโดยการไปมอบหนังสือสวดมนต์นะครับหรือจะมอบเกี่ยวกับเรื่องของทุนการศึกษาให้แก่เด็กนักเรียนที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ทางการศึกษาก็ได้นะครับมอบทุนการศึกษาให้กับพระภิกษุสงฆ์ที่กำลังเรียนกำลังศึกษา พระธรรมในช่วงนี้นะครับก็จะเป็นการหนุนดวงเสริมดวงเกี่ยวกับเรื่องของการเงินคุณนั้นให้กลับมาดีนะครับมีความมั่นคงอีกครั้งหนึ่งนะครับต้องทำอะไรแบบนี้แหละนะครับจะเป็นการหนุนดวงเสริมดวงเรื่องการเงินได้เป็นอย่างดีเลยส่วนการกราบสักการะบูชาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับผมชาวลัคนาราศีสิงห์หากมีโอกาสคุณควรไปกราบขอพรองค์ท้าวมหาพรหมนะครับองค์อมรินทร์อินทาธิราชนะครับหรือว่าถ้าสายนาคราชก็ไปกราบขอพรปู่ศรีสุโธนาคราชได้เหมือนกันนะครับขอความสำเร็จในเรื่องของการเงินนะครับขอโชคลาภนะครับในเรื่องของการทำงานการค้าขายสำหรับใครที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของการค้าขายนะครับก็ขอพรให้คุณนั้นค้าขายได้กำไรนะครับมีเงินเข้ามาหลั่งไหลเข้ามานะครับขายดีเป็นเทน้ำเทท่าอะไรก็ขอท่านไปเลยเนาะนะครับผม สุขภาพช่วงนี้นะครับสุขภาพของชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยต้องระมัดระวังปัญหาสุขภาพเรื่องของโรคกระดูกเรื่องของโรคความเครียดโรคนอนไม่หลับนะครับการคิดเยอะคิดมากไว้ด้วยโดยเฉพาะโรคกระดูกเนี่ยอันนี้ต้องระวังในช่วงของตั้งแต่ศีรษะต้นคอไปจนถึงตรงก้นกบเลยนะครับแล้วก็ตรงหัวเข่าด้วยนะฮะเอาเป็นว่าในเรื่องของสุขภาพก็ให้ระมัดระวังตามนี้ไว้นะครับผม ความรักดวงความรักของชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยนะครับชาวลัคนาราศีสิงห์มีดาวพระราหูเป็นเจ้าเรือนภพปัตตนินะครับปัตตนิเนี่ยแปลว่าคู่ครองคู่หุ้นส่วนคู่กรณีคู่สัญญานะครับแล้วก็เป็นเรื่องของคู่ชีวิตด้วยในช่วงนี้นะครับดาวพระราหูที่เป็นเจ้าเรือนภพปัตตนิเนี่ยไปอยู่ที่เรือนภพกัมมะในเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับช่วงนี้ผมมองว่าคุณอาจจะโฟกัสในเรื่องของการงานซะมากกว่านะครับในเรื่องของการทำงานเนาะนะครับแต่สำหรับคนโสดจริงๆนะนะครับคุณก็มีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอคนที่ถูกใจเข้ามาอยู่เหมือนกันนะครับโดยเฉพาะดาวคู่ครองไปอยู่เรือนภพการงานนะครับอาจจะเป็นการได้พบเจอกันจากการทำงานการติดต่อสื่อสารการดีลงานก็ได้นะครับความรักความสัมพันธ์ของคุณในช่วงนี้อาจจะค่อยเป็นค่อยไปนะครับอาจจะยังไม่ได้ถูกเปิดเผยนะครับแต่ว่ามันก็มีเกณฑ์ที่จะดีได้ในอนาคตเนาะช่วงนี้ก็ค่อยๆคุยกันไปแล้วกันนะครับพยายามสร้างสารสัมพันธ์ที่ดีนะครับผมและดาวอีกหนึ่งดวงที่ผมจะนำมาพิจารณานั้นก็คือดาวพฤหัสที่เป็นเจ้าเรือนภพปุตตะนะครับผมจะย้ายในช่วงของวันที่แปดพฤศจิกายนไปอยู่ที่ภพปัตตนินะครับปุตตะแปลว่าการริเริ่มการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆดาวแห่งการเริ่มต้นไปอยู่ที่เรือนคู่ครองนะครับในเรื่องของความรักชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยนะครับมันมีเกณฑ์การได้เริ่มต้นอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะครับในเรื่องราวดีๆนะนะครับมันก็มีเกณฑ์ที่ความรักของคุณนั้นจะไปสู่ทิศทางแห่งการที่จะมีเรื่องราวดีๆเข้ามานะครับผมส่วนสำหรับคนที่มีคู่แล้วนะครับอันนี้ต้องระวังนะครับซึ่งแตกต่างจากคนโสดนะครับคนที่มีคู่เนี่ยดาวพฤหัสเนี่ยนอกจากเป็นดาวเจ้าเรือนภพปุตตะแล้วนะครับดาวพฤหัสยังเป็นเจ้าเรือนภพมรณะดาวเจ้าเรือนมรณะจะย้ายไปอยู่ที่ภพปัตตนิอันนี้นะครับสำหรับคนที่มีคู่ของแล้วต้องระมัดระวังการมีปัญหากับคนรักคู่ของได้โดยเฉพาะในเรื่องของการใช้เหตุผลคุยกันจนมากเกินไป นะครับการมองคนละมุมการมองคนละด้านนะครับอันนี้จะทำให้ความรักของคุณนั้นเกิดปัญหามีปัญหาเข้ามาได้นะครับยังไงก็ค่อยๆพูดค่อยๆจากันความรักบางทีนะครับคุณผู้ฟังอาจจะใช้เหตุผลในการคุยกันไม่ได้มันจะต้องใช้ความรู้สึกนะครับบางทีมันอาจจะเป็นเรื่องที่ถูกต้องก็จริงนะครับแต่ว่าเราก็ต้องดูสถานการณ์ด้วยว่าในช่วงนี้นะครับถ้าเกิดช่วงนี้เราพูดความจริงหรือพูดสิ่งที่ถูกต้องทั้งหมดเลยเนี่ยมันจะทำให้สถานะความรักของคุณนั้นมีปัญหาเกิดขึ้นได้ไหมนะครับบางอย่างยอมได้ยอมไปก่อนเมื่อถึงจังหวะเมื่อถึงโอกาสดีๆค่อยกลับมาเคลียร์นะครับค่อยๆพูดตรงนั้นให้มันเคลียร์มากขึ้นนั่นเองเนาะยังไงผมก็ขอเป็นกำลังใจให้สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับการทำบุญเสริมดวงชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับมีดาวพระราหูเป็นเจ้าเรือนภพปัตตนินะครับดาวพระราหูคือเงามืดนะครับคือสิ่งที่ขมุกขมัวนะครับเพราะฉะนั้นแล้วชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับหากมีโอกาสก็ทำเกี่ยวกับเรื่องของแสงสว่างเช่นนะครับไปถวายหลอดไฟถวายเทียนนะครับหรือว่าจะเป็นเจ้าภาพชำระค่าไฟช่วยทางวัดนะครับอันนี้ก็จะเป็นการหนุนดวงเสริมดวงเรื่องของความรักของคุณนั้นให้กลับมาดีและมีความมั่นคงได้นั่นเองนะฮะหากทำบุญเป็นเงินนะครับดาวพระราหูกำลังคือเลขสิบสองเนาะหากทำบุญนะครับเป็นเงินควรลงท้ายในเลขสิบสองอันนี้จะเป็นการทำบุญเสริมดวงแล้วก็ยังเป็นการเสริมกำลังให้กับดาวพระราหูไปในตัวอีกด้วยนะครับการกราบสักการะบูชาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับผมหากมีโอกาสนะครับควรไปกราบขอพรเทพพระราหูนะครับหรือว่าจะเป็นองค์พ่อจตุคามรามเทพนะครับก็ไปขอให้คุณนั้นได้พบเจอกับคนที่ดีนะครับความรักช่วงนี้นะครับก็ขอให้ผ่านพ้นอุปสรรคอะไรที่เป็นเรื่องราวไม่ดีก็ขอให้ผ่านพ้นไปนั่นเองนะครับยังไงแล้วผมก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับในเรื่องของความรักไว้ด้วยละกันนะครับ เอาละครับนี่ก็เป็นทั้งหมดของชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับหากคุณผู้ฟังเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์มีสาระดีก็อย่าลืมให้กำลังใจโดยการกดปุ่มติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็รูปกระดิ่งใต้ข้างล่างคลิปนี้คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันเยอะๆนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ